ผิดที่เป็นฉันค่ะจาก Indigo นะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นมีก่อนเคยเป็นจากมายราบด้วยนะคะแล้วก็ได้ Lazy Loxy มาร่วม featuring ด้วยค่ะเอาล่ะคุณผู้ฟังคะตอนนี้มีหนึ่งหนุ่มศิลปินอยู่กับพริกไทยอยู่ตอนนี้นะคุณผู้ฟังคะเข้าไปที่หน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะตอนนี้พริกไทยขึ้นสตรีมมิ่งแล้วที่ Sunshine พัทยานะคะฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่ะตอนนี้มาทักทายกันหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณมดยักษ์ได้ยินชัดเจนไหมคะสัญญาณโอเคไหม
ชัดเจนมากเลยครับ
โอเคกดไลค์กดแชร์แล้วหรือยังก่อนคนจะได้ดูเยอะๆเราจะได้พูด
นะครับ กำลังครับกำลังครับกำลังครับ
เอาก่อนเอาเลยเอาก่อนเลย
โอเคครับ
กดไลค์ ก่อนเลยเอาพริกไทยก็จะแชร์ของพริกไทยด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคุณผู้ฟังคนไหนดูอยู่แล้วแบบว่าเผื่อจะมีแบบว่าคำถามหรือว่าอยากจะฝากถามนั่นนี่นู่นอะไรไปอย่างเงี้ยจะได้ฝากถามเข้ามาได้นะคะกันแบบสดๆตอนนี้กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดเป็นแบบ
ครับผม
Public สาธารณะด้วยนะกดดูเฉพาะฉันไม่ได้นะคุณมดยักษ์ <laughs>
ได้ครับ Public ให้แบบว่าทั่วโลกเลยครับพี่
ถูกไม่ได้นะจะมากดแชร์ไปแล้วแบบว่ากดเฉพาะฉันไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องกดไปเป็น Public เลยนะคะอ่ะโอเคมาคุยกันถึงเรื่องของเราดีกว่าคุณมดยักษ์บีชบอยนะคะ
ได้ครับ ครับผม
ตอนนี้ในรอบนี้เนี่ยมาฝากซิงเกิลใหม่ให้กับชาวซันชายใช่ไหมคะชื่อซิงเกิลว่า
ครับ ใช่ครับ Let's go หวานน้อยครับ
Let's Go หวานน้อย Let's Go แบบว่าไปกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับไปด้วยกัน
อือฮึแล้วมันยังไงกับหวานน้อยก่อน
บางทีก็ มันจะมีแบบว่า ไปไหม ไปกันเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าไปด้วยกันประมาณเนี้ยครับใช่ครับ
อือฮึ ค่ะไป ว่าอะไรอย่างเงี้ย อะฮะแล้วหวานน้อยนี่มันยังไงก่อนอะคะ
เป็นชื่อที่มาสุดท้ายเลยครับคือจริงๆอาจจะเป็น Let's go Let's see Let's surf ประมาณนั้นนะครับแต่ผมรู้สึกว่า
อืม อือฮึ
มันดูเป็น meaning แบบกิจกรรมปกติทั่วไปใช่ไหมครับแต่ว่าคำว่าหวานน้อยเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
พี่ลองสังเกตผลิตภัณฑ์ตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอะไรทุกอย่างเนี่ยมันจะมีศูนย์แคลอรี่
อืม เขาเน้นไปทางโทนสุขภาพแหละเออ
หวานน้อยแล้วมันคำเนี้ยหวานน้อยเนี่ย
ถูกต้อง อือฮึ
เหมือนเป็นคำที่แบบว่าเราเป็นห่วงอะครับ
อือฮึอื
แม่ทาน
ม
หวานให้น้อยลงหน่อยนะ
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
ก็เลยใส่คำนี้หวานน้อยลงไปมันเหมือนแบบ
เออน่ารักเออเขามี
ห่วงใยสุขภาพห่วงใยสุขภาพใจของเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมีกำลังใจอยากให้เพื่อนมีความสุขในการใช้ชีวิตในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับผม
อืม อา อือฮึ ค่ะเออน่ารักจังเขาก็มี meaning ของเขาแบบเป็นการมันเหมือนกับเป็นอีกคำหนึ่งในยุคนี้ซึ่งแสดงถึงความห่วงใยได้สำหรับคำว่าหวานน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
พอเราสั่งเครื่องดื่มอะไรถ้ารักตัวเองแล้วแบบหวานน้อยหวานน้อยไม่ใส่น้ำตาลแต่ว่าใส่นมข้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม <laughs> แทบจะไม่ได้ต่างกันเลยครับพี่
<laughs> อ๋อเหรอพอเวลาพี่ไทยสั่งไม่ใส่น้ำตาลจ้ะแต่ใส่นมข้นเยอะๆอะไรอย่างงี้นะคะแล้วซิงเกิลนี้เนี่ยฟังดูแบบมันฟังสบายๆนะคะเหมือนกับ
ครับ ครับ
ชวนไปกันอะไรอย่างงี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะแล้วก็มันมีความแบบทะเลๆมากเลยอะค่ะคุณมดแก๊กไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยแรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
มาจากปัญหาที่ผมเจอนี่แหละครับ ก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำวงดนตรีชื่อวง Beat Boy Bangkok แล้วก็เป็นวงที่เน้นแนวดนตรีแบบเป็น
ค่ะ
soul เป็นฟังก์
อือฮึ
พวกนี้นะครับ แล้วก็ทำมา 3ซิงเกิลปล่อยมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ว่าเจอโควิดทุกครั้ง แล้วก็พูดตรงๆนะครับ
อือฮึ
ก็คือรู้สึกท้อมาก
อืม
แล้วก็บังเอิญผมก็โชคร้ายด้วย ก็คือไปประสบอุบัติเหตุแขนหักข้อมือหักครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาถอดเฝือกออกมาครับ
อ๋อ
แขนตอนนี้มันปกติแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนู้น
ค่ะ อือฮึ
เวลาถอดเฝือกออกมาครับ แขนมันอยู่อย่างเงี้ยครับ
มันงอลงไม่ได้เหรอ?
มันงอลงไม่ได้ครับ แล้วก็ตอนนั้นก็คือโปรดิวเซอร์ผมก็คือพี่ต้าพาราดอก
โอ๊ย ตายแล้ว
เขาก็
ค่ะอืม
ถามว่าไหวไหมโอเคไหมเพราะว่าเรากำลังจะทำเพลงต่อเนื่อง
อือฮึ
ผมบอกตรงๆว่าตอนนั้นคือ
อืมค่ะ
ยกมือมาจับไมค์ครับมันจะอยู่อย่างเงี้ย
อืม <laughs>
มันเครียดมากครับ ตอนนั้นมันเครียดมากจริงๆครับ
อ
มันื
ม
แบบมันท้อมันทุกอย่างก็เลยบอกกับวงว่าขอหยุดแล้วกัน แล้วก็
อือฮึ
เอาตัวเองออกโดนหยุดงานด้วย งานจ้างก็ไม่มี
ค่ะ
แล้วก็
เออ โควิดอะเนาะ
ผมก็ ทำงานอยู่ด้วย แล้วก็โดนหยุดงานเป็นคนแรกๆของบริษัทเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็
อ๋อ ค่ะ
โอเคงั้นก็พักผ่อนแล้วกันหยุด แล้วก็ผมก็เดินทางไปที่ภูเก็ต
อืม ค่ะ
ไปรักษาตัวเองครับ ไปบำบัดใช้ฝังเข็มด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีโยคะเซิร์ฟ โยคะบนแผ่นเซิร์ฟแบบเบาๆอะครับ
อือฮึ คือ
แบบเบาๆพอที่จะทำได้
เซิร์ฟเซิร์ฟ เซิร์ฟในทะเลอะนะ แล้วก็โยคะบนนั้นเนี่ยนะโอเก๋มาก
ใช่ครับก็คือเอาแผ่นเซิร์ฟลอยอยู่ในน้ำใช่ไหมครับพี่ แล้วก็ผมก็คือทางพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาชื่อพี่เต้งเขาก็ช่วยผม
ค่ะอือฮึ อือฮึ
ก็คือให้เกาะแล้วก็ว่ายไปใช้มือข้างหนึ่งเริ่มว่ายใช้อีกข้างหนึ่งเริ่มว่ายแล้วก็ไปอยู่บนบอร์ดคือมีการวอร์มโดยอยู่บนน้ำครับจะได้ไม่ต้องมีแรงโน้มถ่วงมาก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นเป็นลำดับแล้วก็ได้กลับมาใช้แขนใช้ข้อมือได้ตามปกติ
อ๋อ อืม
แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมันเป็น meaning ที่ผมเหมือนได้ชีวิตกลับมาอ๋อมันมีเหตุการณ์ที่สำคัญมากก็คือว่า วันนั้นเนี่ยผมลงไปที่หาดกะหลิมที่ภูเก็ต
ค่ะ
แล้วมันเป็นช่วงที่ปิดเมืองทุกอย่างมันดูสวยงาม
อือฮึ
แล้วผมก็ลงไปกับหลวงเต้งก็คือพี่เต้งคนนี้ครับลงไป2 คนตอนที่ลงไปเนี่ยทะเลเรียบมากครับพี่สวยงามทุกอย่างไม่มีอะไร
ค่ะ อือฮึ
แต่ลงไปเนี่ยมัน
อืม
เริ่มมีฝนตั้งเค้ามาแล้วก็เขาเรียกว่าลมหัวฝน
อือฮึอืม
แล้วลมมันจะพัดแรงมากแล้วคลื่นในทะเลมันจะบ้าคลั่งแบบเป็นระยะเวลาสั้นมากพี่ประมาณ3 นาที5นาทีครับ
อา ค่ะ อือฮึ
นั่นเป็นครั้งแรกที่มันเหมือนแบบต้องเอาตัวรอดอะพี่เอามือจับบอร์ดบ้างเอาเกาะตัวเพราะว่าอยู่ในน้ำใช่ไหมครับแล้วก็
อ๋อ อือฮึ
มันอาจจะเป็นการที่เราบังเอิญใช้แขนใช้ข้อมือแต่เจ็บนะครับเจ็บ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
เฮ้ยข้อมือหลังจากนั้นก็ข้อมือก็เริ่มขยับได้แล้วแต่ว่าน้ำตาไหลนะครับแล้วก็
อ๋อ อ๋อ ที่มันแบบ
นั่งอยู่กลางทะเล
มันก็คือดังกล็อก แล้วเหมือนกับแบบ เออ ก็ใช้ได้เลย งอได้เลย อย่างเงี้ยเหรออ๊ะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ตายเลิศอืม
แล้วก็ ทะเลก็กลับมาสงบเพราะว่ามันเกิดขึ้นแป๊บเดียว
ค่ะ
ท้องฟ้าสดใส มีนกบินผ่านพระอาทิตย์ทะเลสวยงาม
โอ้ โอ้
ผมร้องไห้อะพี่ผมร้องไห้วันนั้นอะผมร้องไห้กลางทะเลหลวงเต้งยังถามเลย
ค่ะ ร้อง <unintelligible> ก็ร้อง
หลวงเต้งกับแบบ
ค่ะ
แกก็ทองแดงทองแดงนะพี่ผมก็ทองแดงเหมือนกันก็แบบเฮ้ยมึงร้องทำไมวะมึงเป็นไรหรือเปล่า
อะฮะ ค่ะ <laughs>
อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็รู้สึกแบบเฮ้ย ผมได้ชีวิตกลับมาผมได้
เออร้องไห้ด้วยความปิติตื้นตันแหละ
อะไรบางอย่างกลับมา
ใช่เปล่า
ใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าเป็น concept ที่เป็นเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังแต่ว่าไอ้ครั้นผมจะเล่าแบบลงไปในทะเลเจอคลื่นกว้างใหญ่เอาชีวิตกันเกือบไม่รอดอย่างเงี้ยมันอาจจะดูเครียดไปนึกออกไหมครับ
เออจะเล่าว่าเออ มืองอไม่ได้ อะไรอย่างงี้ ในเพลงมันก็ไม่ใช่ใช่เปล่า <laughs> อะฮะ
อะไรอย่างงี้ก็ ใช่ครับก็เลยวาง concept ไว้ว่างั้นเราจะพูดเกี่ยวกับทะเลผมก็เลยได้คำร้องมาท่อนหนึ่งก็คือ
อือฮึ
Let's go to the sea แต่ว่า เป็นท่อนเดิมของ original ก็เป็นของวง Kaijo Brothers
ไคโจ ใช่ เพราะว่าพริกไทยอะฟังไคโจอยู่
ใช่
แล้วก็ชอบเพลงนี้มาก
แล้วก็
ก็เลยฟังครั้งแรกแบบ เฮ้ย ของไคโจเขานี่
ผมเป็นสมาชิกของวงไคโจมาก่อนด้วย
อดีตวงสมาชิกไคโจ
ครับ ใช่ครับแล้วตอนนั้นผมอยู่ในตำแหน่ง
อืม เนี่ยว่าจะถามอยู่ว่าแบบ เฮ้ย ไปเอาเพลงเขามาได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย Let's go see the sunshine อะไรอย่างงี้
ครับ
ใช่เปล่า เออ ท่อนนั้นเลย
ใช่
ซึ่งเป็นท่อนที่แบบติดหูมากเลย
ใช่แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็
อืม
ทำเนื้อเรื่องทำเรื่องราวเข้าไปใหม่ก็มีการปรับเปลี่ยนเนื้อเพลงแบบหลายรอบมากเพื่อที่จะทำให้มันดูเหมาะที่สุดแล้วก็มาจบกับที่ได้พี่เชาวเลข
ค่ะ ค่ะ
ก็คือพี่เชานะครับมาช่วยแต่งเพลงพี่เชาเนี่ยเป็นนักแต่งเพลงฝีมือดีเป็นคนประหลาด
อือฮึ ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นคนพิเศษสำหรับผมด้วยก็เหมือนประมาณเหมือนพวกพี่ต้าพาราดอกด้วยนะครับก็คือให้ทั้งกำลังใจแล้วก็มาช่วยแต่งเพลงแกก็หยิบเอาเรื่องราวที่เกิดในสังคมครับมาเขียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
work from home ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แตงโมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลายๆอย่างเอามาใส่เพื่อที่จะทำให้เห็นว่าเนี่ยมันคือเรื่องราวที่จริงๆแล้วมันอยู่รอบตัวเราก็จริงแต่มันไม่ใช่ตัวเรา
ค่ะอือฮึ ค่ะ อือฮึ
อยากให้มาโฟกัสและพาตัวเองไปหาในสิ่งที่มันมีความสุขแล้วก็ให้กับตัวเราบ้างก็คือกำลังใจจากการได้ไปพักผ่อนได้ไปเที่ยวเราก็เลยใช้สถานที่ก็คือว่าเราชวนกันมาเที่ยวทะเลกันดีกว่าไหมอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ ค่ะ อืม ก็เนี่ยเขาบอกว่าพอเวลาใครอกหักก็ต้องเรียกร้องหาทะเล ร่างกายต้องการทะเลนั่นนี่นู่น
ครับ
ใช่เปล่า เรียกว่าเยียวยาจิตใจได้แหละสำหรับทะเล แล้วก็
ได้ครับ
ช่วย ให้คุณมดยักษ์เนี่ยสามารถที่จะแบบกลับมาใช้ข้อมือได้เหมือนเดิมด้วย ชนะเลิศไปเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เออ นะคะ ซึ่งแบบว่า โอ้โฮ มีที่มาที่ไปแบบว่าลึกมากสำหรับเพลงเพลงนี้ ได้แรงบันดาลใจ แล้วก็ได้ประสบการณ์ใด ๆ มา ซึ่งแบบว่า โอ้โฮ ลึกยิ่งกว่านะคะ
ครับพี่
เออ สุดมาก
ใช่ครับ
แล้วในเรื่องของการทำงานล่ะคะ ทำงานยังไงบ้างคะ?
ก็ในเรื่องของ part ดนตรีเนี่ยผมก็ปรึกษากับพี่โจ้ที่เป็นหัวหน้าวง
อือฮึ ค่ะ
Kaijo Brothers นี่แหละครับ
ค่ะ
ว่าจะทำ mood and tone ยังไงเพราะว่าคือ original เนี่ยเขาทำไว้ดีมากทางไคโจทำไว้ดีมากแต่ว่าอาจจะเป็นมุมมองที่เป็นเรื่องของอิสระและเสรี
อือฮึ ค่ะ อืมใช่
ใช่ไหมครับ
อารมณ์ประมาณนั้น
ก็เลยปรับเปลี่ยนมาผมก็ปรับเปลี่ยนในการใช้เรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับสังคม แล้วก็เป็น
ค่ะ
activity ที่มันดูทันสมัยขึ้นชวนไปเล่นเซิร์ฟชวนไปอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเป็นกิจกรรม
อือฮึ ค่ะ
outdoor แล้วก็ พี่โจ้เขาก็วางโครงดนตรีไว้ผมก็ช่วย produce ให้มันออกมาเป็นแนวแบบเรเก้นี่แหละครับแต่มันเป็นเรเก้แบบฟิวชั่นเรเก้แบบผสมเหมือนอาหารนะครับอาหารฟิวชั่นที่
อือฮึ ค่ะ อะ Fusion Food ที่เราได้ยินกันบ่อยๆอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เราอาจจะเอา ใช่ครับเป็นอาหารปักษ์ใต้เป็นอาหารปักษ์ใต้พร้อมเสิร์ฟแต่ว่าใช้แซลมอน
อืม อือฮึ
มาผสมใช้
อา อะไรอย่างงี
อะโวคาโดอะไรเงี้ย <laughs> ครับประมาณนี้ครับก็
้ ค่ะเออ <laughs> เออๆดี เออ
เป็นสไตล์เรเก้ฟิวชั่น
เปรียบเทียบได้แบบเห็นภาพชัดมากณจุดนี้เออมีความอาโวคาโดมีความแซลมอนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออออกมาซึ่งแบบว่า
ครับ ครับ ก็เลยออก
มันก็เป็น feel แบบ Reggae อะใช่เปล่า Reggae Ska อารมณ์ประมาณเนี้ยฟังสนุกๆนะ
ครับครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ฟังแล้วแบบว่าเออไม่ได้แบบว่าดึงดิ่ง drama อะไรขนาดนั้นนะคะ
ใช่ใช่ครับ
อือฮึดีจังเลยนะคะอาทีนี้เนี่ยสำหรับเพลงนี้เนี่ยในเนื้อหามันก็เหมือนอารมณ์แบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะฟังเพลงนี้เนี่ยมันก็ต้องเป็นคนที่แบบรู้สึกแย่เปล่าคะหรือว่ายังไงเอ่ยคุณมนต์แดกว่า
เอ่อ ไม่ต้องแย่ขนาดนั้นก็ได้ครับแค่ เป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ทำให้ทุกคนแบบสามารถเอาใจมาวางกับมันแล้วก็ พาไปได้ทุกที่ครับ จะขับรถลงเรือไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาจะไป
อือฮึ
Let's go to the ห้าง Let's go to the อะไรก็ตามเนี่ยสามารถที่จะฟังเพลงนี้เป็นเพื่อนได้แล้วก็ทำให้คุณอมยิ้มได้แล้วผ่อนคลายได้อาจจะนั่งดริปกาแฟอยู่ตั้งแคมปิ้งหรือว่าปิ้งย่างกันก็เปิดเพลงนี้
อือฮึ ค่ะ อืมอารมณ์ชิลๆอะ
กับกิจกรรมเหล่านั้นได้ใช่ครับ
อืมอืมมีข้อความเข้ามาบอกว่าคุณสุภชัยบอกว่า FC ครับนะคะคุณเบนบอกว่า FC ค่ะแล้วก็คุณอะไรนะคะราชีดเหรอคะบอกว่าพี่มดพูดดังขึ้นอีกหน่อยครับเสียงเบาพริกไทยก็ช่วยเร่ง volume ให้แล้วนะสุดแล้วนะถ้าเกิดว่าจะเร่ง volume ให้พี่มดมากกว่านี้นี่คือ ปุ่มนี่คือสไลด์ไปนู่นเลยนะออกนอกประตูไปแล้วนะเพราะว่าดันสุดแล้วนะตอนนี้
<laughs> ถูก ครับผม
<chuckles>
ผมอะชอบผมชอบขับรถผ่านพัทยาเพราะว่าผมไปเล่น windsurf แถวๆนาจอมเทียนบ่อยแล้วก็
อาค่ะ
จะชอบ message เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์อะจะชอบ message ไปแซว
ใช่ๆเดี๋ยวฟ้องคนที่ฟังเลย
พี่น้องๆดีเจทุกคนผมชอบนะผมคือเอาตรงๆนะครับแบบผมไม่ได้หวังว่าแบบจะต้องรู้จักผมหรือว่าจะต้องเปิดเพลงผมมากมายแต่ว่าผมรู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่คุยกับผมที่แบบว่าเรามีปฏิสัมพันธ์กันผมรู้สึกแบบ
<chuckles> อือฮึ
เฮ้ยมีความสุขจังเลยเฮ้ยรู้ว่าเฮ้ยดีเจบางคนอยู่ยะลาด้วยเฮ้ยเด็กบ้านเราเฮ้ยอะไรเงี้ยเฮ้ยเขาน้องมาจากที่นี่ดีเจพริกไทยผมก็เคยแซวนะ
อา <chuckles> ใช่ๆจำได้
ลองกลับไปเรา
เรายังเมาท์ถึงคุณอยู่ระหว่างเพื่อนๆดีเจด้วยกันบอกเฮ้ยคุณมดยักษ์นี่ใครอะไรยังไงวะบอกอ้าวก็เพลงนี้ไงบอกอ้าวเหรอขอเพลงสุดฤทธิ์อะแบบเออนางน่ารักคุยแชตกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออขอบคุณมากขอบคุณมาก
<chuckles> ครับ ครับ ดีเจคลื่นนี้น่ารักจริงๆครับผมรับประกันและ confirm ได้เลยมีความสุขมากทุกครั้งที่ได้
เนาะ <laughs>
LINE คุยกัน
เอ
<chuckles>
อฉีดยาแล้วหนึ่ง
ไม่ธรรมดาครับผมไม่ธรรมดา
<laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะซึ่งเราก็คือศีลเสมอกันนั่นเองใครที่ฟังดีเจคลื่นนี้นะคะหรือว่าเป็นศิลปินมาสัมภาษณ์กันก็คือศีลเสมอกันนั่นเอง <laughs>
ครับ ครับผม
พี่มดอยากฟังเพลงอะสามารถไหมเพราะมันเป็นเพลงแบบเพลงแบบเร็วๆสนุกๆถ้าเกิดว่าให้ร้องตอนนี้มันจะแบบรู้สึกแบบแปลกๆหรือเปล่าได้
ได้เลยครับ ผม
ไหม
เพิ่งสั่งแก๊ปให้ไปเอา
อ๋ออูคูเลเล่อูคูเลเล่หรือกีตาร์อันนั้น
กีตาร์มาเมื่อกี้ เป็นกีตาร์เลเล่ครับเป็นกีตาร์เลเล่เป็นกีตาร์ตัวเล็กมันก็เป็นกีตาร์แต่ว่าไซส์เล็กลงมาครับ
กีตาร์ <chuckles> ปีด้วย แต่ว่ามีสายแบบ6สายเหรอคะใช่ไหมมันมี6 สายแต่มันตัวเล็ก
มีสายแบบกีตาร์ปกติครับผม
เออชนะเลิศอะงั้นเราขอฟังหน่อยก็แล้วกันปรบมือกับ Let's Go หวานน้อยค่ะจากมดยักษ์ค่ะ
ทิ้งเรื่องราวที่ต้องคิดโควิดที่แสนจะวุ่นวาย Work from home อยู่ใช่ไหมมา work from sea กันดีกว่าเบื่อปูตินแต่อินกับข่าวแตงโม ไปเทรดคริปโตที่ชายหาดปิดจอซูมเตรียมตัวออกเดินทาง ไปหา background ใหม่ช่วยกันร้องได้ Let's go to the sea Let's go see the sunshine We have joy the fun Everybody come on a holiday เอาอีกรอบหนึ่งช่วยกันร้องหน่อย Let's go to the sea
Let's go see
Let's go see the sunshine We have joy the fun
Let's go see the sunshine. Enjoy the fun. Everybody come on a holiday.
Everybody come on a holiday
สนุกจังเลย น่ารักมากเพลงน่ารักมากจริงๆแล้วก็ฟังแล้วแบบอมยิ้มมากเป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบอมยิ้มมากซึ่งแต่ละประโยคที่ยกขึ้นมาเนื้อเพลงนี่แบบว่า
ครับผม
เออมันแบบมันน่ารักอะมันอมยิ้มอะนะคะแล้วมันก็แบบทัชใจด้วยนะคะ
ต้องยกความดีความชอบให้กับพี่ชาวเล่ครับเขาเป็นคนประหลาดที่ทำเพลงแล้วก็ช่วยทำเนื้อเพลงเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณพี่ต้าพาราดอกด้วยแล้วก็พี่โจ้สรพันธ์กิ่งพยมด้วยครับแล้วก็มีคนที่ทำ
อืม อือฮึ ค่ะ
มิวสิกวิดีโอด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เนี่ยใช้เวลาเก็บภาพมา2 ปีนะครับ2 ปีใช้เวลาเก็บภาพมา2ปีตั้งแต่ตอนหยุดโควิดแล้วผมมีปัญหาครั้งแรกแล้วก็ผมก็เก็บ
ปล่อยแล้วใช่ไหมคะ อือฮึ โอ้โฮสุดยอด
กับโทรศัพท์เครื่องนี้แล้วก็
อือฮึ อือฮึ
มีเก็บภาพสุดท้ายล่าสุดก็คือตอนที่ผมเริ่มเล่นเซิร์ฟเป็นแล้วเมื่อช่วงเมษากว่าช่วงก่อนสงกรานต์
ค่ะ อือฮึ
ก็คือผมเก็บตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่เป็นนะครับล้มลุกคลุกคลานทุกอย่างแล้วก็จนได้มาเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับขอบคุณทุกๆคนที่
ค่ะ
มีส่วนร่วมในเพลงนี้แล้วก็ขอบคุณ Sunshine Radio ด้วยครับผมพูดได้เลยว่า
อือฮึ
ดีเจ Sunshine อ่ะโดนผมแซวหมดแล้วทุกคนครับ
<laughs> จริงจริง <chuckles> โดนแซวพูดคุยกันมานะคะอ้าวฝากผลงานติดตามผลงานได้ทางช่องทางไหนบ้างคะพี่มดเชิญค่ะ
ครับ ครับก่อนอื่น ก็ขอขอบคุณดีเจพริกไทยนะครับ
ครับผม
ที่ให้โอกาสผมแล้วก็คลื่น Sunshine ด้วยนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้มีช่องทางที่จะส่งเพลงแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับแล้วก็
ค่ะใครโทรมาบอกเดี๋ยวโทรกลับได้ไหมอะ
ฝากติดตามผม ดีเจก็น่ารักมากครับแล้วก็
<chuckles>
ถ้าอยากติดตามผมก็ Facebook ครับ ทุกช่องทาง Facebook Instagram TikTok เนี่ยก็จะใช้มดยักษ์บีชบอยทั้งชื่อภาษาไทยและชื่อภาษาอังกฤษนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ ช่องทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางครับผม JOOX แอปพลิเคชันSpotify พวกนี้ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ Let's Go หวานน้อย หรือ
อือฮึ
โทรมาที่ Sunshine Radio ครับ เดี๋ยวดีเจน่ารักจะจัดให้ครับผม
พูดดีปิดท้ายด้วยดีจบด้วยดี <laughs>
ครับ เพราะถ้าไม่จัดให้ผมขับรถผ่านผมก็จะไลน์มาขอครับ <laughs>
<laughs> ทักทายกันมาได้นะคะทักทายกันมาได้ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่ใต้เอ่ยตอนนี้
วันนี้มากรุงเทพครับ เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยจะไปศรีราชา
อ๋อ
แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจะมีงานที่ระยองจันทบุรีครับผม
อ้าวเหรอ อืมอะแวะมาเยี่ยมเยียนกันได้ทักทายกันได้นะคะถ้าเกิดว่าสะดวกมาแวะกันมาพูดคุยกันก็ได้นะคะค่ะ
ครับพี่ ใจไม่ถามเลยครับ ไประยองจันทบุรีอ๋อไปเล่นดนตรีเหรอครับเปล่าครับผมไปขนทุเรียนมาขายพี่
อ๋อ <laughs>
<laughs>
นัดก่อนดีวันหลังเราก็ใจคิดว่าเออเล่นดนตรีอยู่แล้วแหละเราก็เลยไม่ชงมาแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าเอาวันหลังนัดก่อนเอาใหม่ว่าอะ5
<laughs>
4 3 2 1อ้าวมาระยอง
<laughs>
<laughs>
เอาจริงเหรอพี่เอาจริง <laughs>
อ้าวมาระยองมาทำอะไรเหรอคะ
โอ้ยผมน้ำตาไหลเลยเนี่ย ครับก็ไปขนทุเรียนมาขายครับพี่
<laughs>
<laughs>
อาโอเคๆวันนี้ขอบคุณมากสนุกสนานมากเลยได้คุยกับคุณมดยักษ์บีชบอยนะคะมีโอกาสก็อย่าลืมนะคะแวะมาที่สตูเราด้วยนะคะแล้วก็เพลงน่ารักๆน่าจะมีให้เราได้ติดตามกันแบบตลอดๆนะคะ
ครับ มากครับ ครับผมครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากค่ะเราไปพบกัน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเอามาเรามาฟังเพลงของเขาแบบเต็มๆกันหน่อยดีกว่าสำหรับ Let's Go หวานน้อยมดยักษ์บีชบอย